สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดอาจารย์ไอติมเรือนนาคาในค่ำคืนนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยอาจารย์ไอติมอยู่ที่ บ้านดุงอุดรธานีคำชะโนดเป็นที่เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้เราจะมีการจัดพิธีบวงสรวงถวายรำนะคะแด่องค์พญานาคราชเจ้าปู่เจ้าย่ากันนะคะก็เลยถือโอกาสในค่ำคืนนี้นะคะมาขออนุญาตบอกกล่าวปู่ย่า สักนิดหนึ่งนะคะที่ศาลเก่าคำชะโนดนะคะซึ่งศาลเก่าเนี่ยหลายๆคน ก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่คำชะโนดแล้วนะคะก็มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามา สักการะบูชาท่านตรงจุดนี้นะคะซึ่งเป็นศาลเก่าดั้งเดิมนะคะ ใน ชาวบ้านแถวๆนี้เนี่ยคือเขาก็จะทราบดีนะคะว่าตรงจุดนี้เป็นจุดกำเนิดหรือว่าทางที่เป็นทางเข้าไปยังป่าคำชะโนดนั่นเองนะคะซึ่งมาทุกครั้ง นะคะก็จะมีความรู้สึกว่า ท่านยังคงรอลูกหลานนะคะที่จะมาสักการะบูชาอยู่นะคะทุกคนค่ะพูดไปก็ขนลุกไปจริงๆนะคะเพราะ ว่ามาที่นี่ทีไรเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามีความปิติต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ตรงนี้โดยเฉพาะองค์พญานาคราชที่อาจารย์ไอติมมีความเชื่อและศรัทธาและรักในบารมีของท่านอยู่แล้วนะคะแล้วก็หลายๆคนที่ชมอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยนะคะเดินเข้าไปสักการะบูชาองค์พญานาคราชเจ้าปู่เจ้าย่ากันสักนิดหนึ่งต้องขออนุญาตนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งอาจจะมาแบบฉุกเฉินสักนิดหนึ่งนะคะแต่ก็คืออยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะคะติดตามผ่านไลฟ์สดกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องเดินนำไปเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวหันกล้องมาดู หันกล้องใหม่ เสียงจะดังสักนิดนึงคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันตรงนี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนที่ มีโอกาสได้มาเนี่ยนะคะ คือศาลองค์ปู่องค์ย่าเก่าตรงนี้จะเป็นจุดที่หลายๆคนมาขอโชคลาภกันและได้รับโชคลาภกันค่อนข้างเยอะมากๆนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสเอาธูปนะคะมาจุดให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อเป็นช้อยในการตัดสินใจนะคะเผื่อท่านจะให้โชคลาภจากจุดนี้นะคะมีหลายๆคนมาแก้บน หลายๆคนมาแก้บนจากสถานที่ตรงนี้นะคะบ่อยมากๆนะคะแล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมีคนที่มาสักการะบูชาตรงนี้ค่อนข้างบ่อยพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะคือชาวบ้านนะคะที่เคยเล่าให้ฟังกันนะคะว่าเป็นจุดที่ทาง เขาเรียกว่าตำนานผีจ้างหนังเนาะตำนานผีจ้างหนังเนี่ยนะคะก็
ใช่
เนี่ยขับรถตรงเนี้ยนะคะเป็นจุดที่ขับรถเข้าไปยังป่าคำชะโนดอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะเชื่อว่าองค์พญานาคราชท่านเมตตา นะคะ เข้ามาที่เนี่ยทุกครั้งเนี่ยมีความปิติมากๆนะคะแล้วก็สัมผัสได้เลยว่าท่าน รักลูกหลานจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวถือโอกาสเอาธูปเนี่ยก่อนที่เราจะ ทำการบวงสรวงให้ถวายรำนะคะ ให้กับองค์ปู่องค์ย่าในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็ต้อง มาขออนุญาตท่านก่อนนะคะต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางจริงๆคือ คอปเตอร์เนาะเวลาเราพูดไปแล้วก็จะมีความแบบขนลุกแล้วก็มีความแบบรู้สึกว่าท่านยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ท่านมา
ขนลุกครับ โอ้
คอยลูกหลานอยู่แล้ว นะคะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะมา จุดธูปแล้วก็กราบไหว้องค์พญานาคราชแล้วก็ขอพรท่านไปด้วยกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าตั้งแต่เวลา 11 โมงเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ จะทำการประกอบพิธีบวงสรวงถวายสาธุการในส่วนของการถวายรำนะคะคุณลิต้าธิดานาคีแล้วก็ นาคาพิรมนะคะน้องหนูนาหลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะก็จะมีการถวายรำให้กับองค์พญานาคราชในวัดสิริสุโธนะคะซึ่งจะเป็นทางเข้าหลักตรงนั้นนะคะก็จะมีลานพิธีบวงสรวงอยู่แล้วนะคะหลายๆคนก็ มีโอกาสได้เดินทางมาในวันพรุ่งนี้อาจจะมาพบปะพบเจอกันนะคะแล้วก็เข้าร่วมประกอบพิธีด้วยกันนะคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งธูปนะคะในพิธีที่อาจจะนำมาแบ่งปันกันนะคะอย่าลืมติดตามในส่วนของการไลฟ์สดด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือธูปนี้เนี่ยอาจจะมาแจมแถมขององค์ท่านให้นะคะเผื่อใครหลายๆคนเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ทัน นะคะเผื่อใครหลายๆคนไปซื้อลอตเตอรี่ทันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปก่อน
ลูกเพจว่ามีเสียงดนตรีไทยด้วยเหรอ
มีเสียงดนตรีไทยไหม ได้ยินใช่ไหม ธูปจะเป็นธูป16 ดอกนะคะซื้อก็ลองเดินไปดูก็ได้ โอเค ร่วมขอพรด้วยกันนะคะบารมีองค์พญานาคราชเจ้าปู่เจ้าย่าสถิตอยู่นะคะทุกคนคะสถานที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สถานที่ตรงนี้ มีเรื่องเล่ามีตำนานเยอะและเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดที่เป็นขุมทรัพย์ขององค์พญานาคราชด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะปู่ย่า เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปไว้ ธูปอันนี้นะคะจะ จุดไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะมาส่องดูกันนะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตองค์พญานาคราชปู่ย่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ในวันพรุ่งนี้ ลูกหลานจะทำการถวาย เครื่องสักการะบูชา วันทาแด่องค์พญานาคราชนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคย ได้มานะคะศาลเก่าซึ่งจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงนะคะเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานผีจ้างหนังที่หลายๆคนมีโอกาสได้รู้มีโอกาสได้เคยได้ยินหรือว่า ได้สัมผัสถึงตำนานของท่านมานะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดสำคัญจุดที่ รถฉายหนังนะคะ ขับเข้าไปจากตรงนี้นะคะตรงนี้คือจะเป็นทางเข้าเก่านะคะทางเข้าเก่าซึ่งเป็นศาลเก่าแต่ก่อนเนี่ยย้อนไปเมื่อประมาณ 3 4 5 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ อาจจะยังไม่มีพื้นไม้ที่สวยงามแบบนี้อาจจะยังไม่ได้มีสะพานนะฮะก็เราก็ต้องเดินเท้าเปล่าเข้ามาตรงนี้นะเป็นป่าที่ปกคลุมแล้วก็มีทางเล็กๆที่เป็นทางแบบว่าเป็นทางแบบดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีศาลเก่าๆของท่านอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ จะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยได้มาหรือรู้จักตรงนี้นะฮะแต่ก็คือ หลายๆคนที่มีโอกาสได้มาบ่อยเนี่ยก็มีเวลาก็จะแวะเวียนเข้ามาเลยมา จากวัดสิริสุโธแล้วก็เลยมาสักนิดนึงเราก็จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นศาลปู่ย่าเก่านะฮะตรงนี้ก็คืออาจจะรู้จักกัน ในคนหมู่มากแล้วนะฮะก็มีโอกาสได้มากันแล้วตรงนี้นะก็จะรองรับผู้คนได้ค่อนข้างเยอะนะฮะหลายๆครั้งก็มีโอกาสได้มาบวงสรวงกันที่นี่นะคะก็บ่อยนะฮะคนดูเท่าไหร่เอ่ย
817
800นะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนขานะคะใครที่เชื่อต่อบารมีของท่านแล้วเห็นว่าชอบสำหรับเลขธูปแล้วก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูสำหรับเลขรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1นี้เหลือเวลาอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะหาซื้อลอตเตอรี่กันให้ได้นะคะหรือถ้าหาซื้อไม่ได้ก็
ใช่
underground คือใต้ดิน underground ก็คือใต้ดินนะคะทุกคนค่ะ
อืม
นะคะขอให้มาบนหรือมาล่างนะคะบารมีของท่าน แน่นอนปังแน่นอน
อ่ามาแล้ว
สีจริงๆเห็นไหม
อ่า
<coughs> สาธุนะคะอู้ทุกคนค่ะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีแล้วตรงมากๆเลย ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเอ้า ดาวชัดเจนมากนะคะ แล้วดาวชัดมากเลยปู่จ๋าย่าจ้า ลูกหลานขอ 1,400 คนดูคุณผู้ชมค่ะ 1,400 คนดู ขอคนละ1แชร์นะคะสำหรับการไลฟ์สดในค่ำคืนนี้อาจจะเป็นค่ำคืนที่อยากจะพาทุกคนมาบุกนะคะถึงสถานที่จริงสถานที่ที่เป็นแบบ ทรัพย์พญานาคราชนะคะสถานที่ของบารมีขององค์พญานาคราชเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะคะหลายๆคนในค่ำคืนนี้อาจจะกลับเข้าไปนอนแล้ว อาจจะมีการฝันเห็นหรือนิมิตเห็นบารมีของท่านนะคะเห็นเป็นกายของท่านนะคะบางคนอาจจะสื่อได้ถึงบารมีของท่านนะคะสุดแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ด้วยความที่เป็นความเชื่อส่วนตัวของอาจารย์ไอติมเองเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่รู้จักได้หลายๆคนรู้จักอาจารย์ไอติมได้นะคะผ่านสื่อช่องทางต่างๆเนี่ย นะคะก็ล้วนแล้วมาจากบารมีขององค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะที่บ้านเองก็จะทำเป็นน้ำตกเป็นอ่างไว้ให้ท่านคือค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามนะคะแล้วก็สักการะบูชาไหว้ท่านในทุกๆเช้า นะคะแล้วก็ในทุกๆค่ำคืนก่อนนอนก็จะมีโอกาสได้สวดมนต์นะคะบูชาพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็ แผ่เมตตาอโหสิกรรมให้กับหลายๆท่านนะคะแล้วก็นอบน้อมเคารพบูชาแด่บารมีขององค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธก็จะสวดบูชาในพระคาถาบูชาขององค์พญาศรีสุโธนาคราชแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาในทุกๆคืน นะคะเพื่อที่จะน้อมรำลึกด้วยจิตนะคะใต้สำนึกของเราเนี่ยว่า เรายังคงมีความเชื่อและศรัทธาต่อบารมีของท่านนะคะใน ใบแนวทางเอ๊ะเรามี41ไหมไม่มีใช่ไหมเพราะว่า คำนวณไว้ได้เป็น42 44แล้วก็45 42 44และ45นี่นะฮะ42 42 44และ45 42 44และ45
มาก็หอนจังเลยเนาะ
42 44 45
น่าจะเป็น417
417เหรอ3หรือเปล่า และเลขธูปเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนเลยทุกคน เลขธูปเปิดด้วยเลข4อย่างที่อาจารย์ไอติมแบ่งปันไปนะคะสำหรับแนวทางคือเลข4นะคะ อย่างที่อาจารย์ไอติมแบ่งปันไปคือเลข4ทุกคนนะคะสาธุนะคะ เปิดด้วยเลข4เลขธูปที่มาจุดนี้เลข4นะคะเราไม่ได้เราไม่ได้แบบ คัดมาหรือมานะคะเราหยิบมานะคะแล้วก็ตั้งใจอยากจะมาจุดจากสถานที่ตรงนี้จริงๆเราไม่รู้ว่าเลขมันจะออกเป็นเลขอะไร นะแต่ก็คือด้วยความที่ มีความบังเอิญเนาะมีความบังเอิญหลายๆเรื่องมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขธูป นะซึ่งเปิดด้วยเลข4มาตรงกับแนวทางที่เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยที่แบ่งไปนะฮะที่แบ่งปันกันไปตั้งแต่ข้างต้นนะฮะหลายๆหลายๆวันที่ผ่านมานะคะว่าให้เป็นเลข4คือจะมี42 44และ45นะคะแต่เลขธูปที่จุดตรงนี้ในค่ำคืนนี้ เปิดที่เลข4เช่นเดียวกันนะคะเชื่อว่างวดวันที่1มีนาคมมีเลข4อย่างแน่นอนนะคะปู่ย่าท่านมาย้ำให้กับเราทุกคนเลยว่า ซื้อ4ไปลูกนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะธูปใกล้ใกล้ละ เราจะได้ไม่รบกวนในสถานที่ตรงนี้ มากนะคะเพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวในการประกอบพิธีบวงสรวงกันในเช้าวันพรุ่งนี้เพื่อสาธุการแด่องค์พญานาคราช นะคะผู้เป็นใหญ่ในดินแดนพรหมประกายโลกผู้ที่มีความสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมต่อพระพุทธศาสนานะคะผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยโภคทรัพย์ทั้งปวงนะคะดินแดนพรหมประกายโลกตรงนี้ลูกหลานส่วนมากที่เข้ามาแล้วนะคะเดินทางกลับไปมีโอกาสได้รับจับโชคชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หลายคนเป็นจำนวนมากดังนั้นเชื่อว่าบารมีของท่านก็จะเมตตาให้กับลูกหลาน อย่างเราเราทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนพิมพ์มาค่ะว่า417รวย ทุกคนค่ะเลขธูปในค่ำคืนนี้417เลขธูปคือ417นะ ทุกคนค่ะ พร้อมกันในการ พิมพ์เข้ามาว่า417รวย นะคะ417รวยสาธุนะคะทุกคนค่ะ พร้อมกันนะคะ